สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการเรียนวิชาสังคมศึกษานะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับก็ยังคงว่าด้วยเรื่องของสาระเศรษฐศาสตร์นะครับถ้าใครจำได้นะครับในคาบที่แล้วนะครับเราเรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายการเงินนะครับโอ้โหมีเรื่องใหม่หลากหลายอย่างเลยนะครับจะเห็นได้ว่าอาจจะมีเรื่องที่เรายังไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ไกลตัวหน่อยนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนทุกคนที่จะเข้าใจนะครับวันนี้ครับเราก็ยังคงเป็นเกี่ยวกับนโยบายทางเศรษฐกิจอยู่นะครับแต่ไม่ใช่นโยบายการเงินละนะครับแต่ก็ใกล้เคียงนะครับมีความสัมพันธ์กันเช่นเดียวกันนะครับมาดูกันนะครับเป็นข่าวฮอตฮิตนะครับเป็นประเด็นฮอตฮิตตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของอะไรครับ มาตรการเยียวยานะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากเรื่องของ เชื้อไวรัสโควิดนี่แหละนะครับหลายๆอาชีพนะครับจะเห็นว่าถ้าเราติดตามข่าวนะครับจะมีเรื่องของอะไรครับการได้รับเงิน 5,000 บาทนะครับ3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเห็นได้ว่าก็จะมีการที่รัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็เปิดให้ประชาชนของเรานะครับทำการลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยคนรู้จักของครูหลายคนนะก็เข้าร่วมนะครับโครงการนี้เหมือนกันเพราะอยากได้เงินเยียวยาเหมือนกันนะครับคำถามก็คือเอ๊ะเราต้องเป็นคนช่างสงสัยนะครับนักเรียนคิดไหมเอ่ยครูยังสงสัยเลยนะครับว่า เงินที่รัฐบาลนะครับนำมาใช้เยียวยานะครับเกี่ยวกับเรื่องของประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยน่าจะมาจากแหล่งใดครับรัฐบาลเขาเอาเงินมาจากไหนนักเรียนว่าเงินไม่หล่นลงมาจากฟ้าแน่นอนถูกไหมครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกช่วยกันคิดซิน่าจะมาจากไหนครับรายได้ของรัฐบาลก็น่าจะมาจาก แน่นอนทางหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของภาษีนะครับทุกวันนี้เราจ่ายภาษีเนาะนะครับบางคนบอกว่าอ้าวหนูเด็กอยู่ค่ะหนูยังไม่ได้จ่ายภาษีเลยเอาง่ายๆแค่เราเข้าร้านสะดวกซื้อนี่เองครับเราซื้อของแค่นี้เราโดนภาษีไหมนั่นใครเคยเอาบิลใบเสร็จมาดูบ้างเราโดนนะครับภาษีมีตั้งหลายรูปแบบนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับบอกเลยว่าเกี่ยวข้องนะครับกับภาษีทั้งสิ้นเนาะเงินต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมาได้ยังไงรัฐบาลเอาไปใช้บริหารอย่างไรบ้างแล้วมันมาถึงประชาชนได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะในคาบนี้นะครับเราจะมาเรียนต่อเนาะด้วยเรื่องของนโยบายเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่การเงินแล้วแต่เป็นคู่แฝดนะครับคู่หูของการเงินจากคาบที่แล้วนั่นก็คือนโยบายการคลังนะครับในการพัฒนาเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ มานะครับคำถามแรกถามว่านโยบายการคลังนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องใดบ้าง เราบอกว่าเงินน่ะเป็นเรื่องดอกเบี้ยพันธบัตรใช่ไหมเงินสดสำรองนะครับแล้วคลังล่ะถ้าพูดถึงการคลังนี้เขาน่าจะเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับเงินไหมก็เกี่ยวกับเงินอยู่เนาะกระทรวงการคลังนี่ก็น่าจะทำงานเกี่ยวกับเงินใช่ไหมครับแต่มันเป็นเงินแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับเป็นเงินของใครรู้ไหมเอ่ยมาดูความหมายกันนะครับเขาบอกว่า Fiscal Policy นะครับหรือนโยบายการคลังนะครับเป็นนโยบายที่จุดจุดจุดคราวนี้เปลี่ยนตัวละครแล้วนะเป็นใครกับใครคาบที่แล้วถ้าเงินนโยบายการเงินเป็นแบงก์ชาติใช่ไหมครับแต่ถ้านโยบายการคลังจะเป็นรัฐบาลเลยนะครับโดยคนที่มาช่วยรัฐบาลเนาะคนที่รัฐบาลมอบหมายให้ช่วยดูแลนะครับก็คือ การคลังก็คือกระทรวงการคลังนั่นเองนะครับเห็นไหม ผู้ที่ใช้นโยบายเปลี่ยนไปนะครับกระทรวงการคลังรัฐบาลนะครับจะเป็นผู้ที่เข้ามาใช้นโยบายนี้เพื่อดูแลและก็บริหารเกี่ยวกับอะไรครับ เป็นเงินแต่ไม่ใช่เงินของใครที่ไหนแต่เป็นเงินของรัฐบาลอาทิเช่นรายรับนะครับรายจ่ายนะครับของรัฐบาลเนาะรวมไปถึงการจัดทำสิ่งที่เรียกว่าจุดๆๆอะไรแผ่นดินครับ งบประมาณของแผ่นดินนะครับนี่จะมีคำใหม่เข้ามานะงบประมาณแผ่นดินรายรับรายจ่ายของรัฐบาลนะครับแล้วงบประมาณแผ่นดินมันคืออะไรไปดูกันนะครับเขาบอกว่างบประมาณแผ่นดินเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินนะครับงบประมาณสมมุติเราจะทำโครงงาน วัสดุประดิษฐ์สิ่งของเราก็ต้องมีงบประมาณถูกไหมครับประเทศของเราเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมีการจัดทำงบประมาณซึ่งเราเรียกว่างบประมาณแผ่นดินนั่นเองนะครับมันคือแผนการเงินของรัฐบาลเวลารัฐบาลจะใช้จ่ายแน่นอนโอ้รัฐบาลนี่ก็คือผู้ดูแลประเทศใช่ไหมใช้จ่ายซีซัวไม่ได้นะครับจำเป็นที่จะต้องวางแผนการใช้เงินเหมือนจดทำบัญชีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการวางแผนการเงินของรัฐบาลเพื่อเอามาใช้จ่ายนะครับจัดหาเงินมาใช้จ่ายภายในระยะเวลา กี่ปีครับข้อที่1 1 ปีข้อที่2 1,000 ปีนักเรียนตอบว่า 1 ปีนักเรียนเก่งมากนะครับ1 ปีนะครับตามที่ประมาณการไว้นะครับโดยการทำงบประมาณนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือประมาณการด้าน เวลาเราได้เงินมาก็เป็นรายอะไรของเรารายได้นะครับและเวลาเราเสียเงินใช่ไหมเราช้อปปิ้งนะครับก็เป็นงบประมาณด้านรายจ่ายรัฐบาลเองมีทั้ง2อย่างทั้งรายได้แล้วก็รายจ่ายนะครับโดยนะครับเวลาที่เขาจะทำงบประมาณนะครับมันจะมีคำคำหนึ่งที่เกี่ยวข้องคือคำว่าปีงบประมาณเคยได้ยินเนาะโดยปีงบประมาณแผ่นดินของไทยนะเอาเป็นของไทยนะครับของประเทศอื่นอาจจะไม่ได้เป็นแบบเราก็ได้นะครับจะเริ่มตั้งแต่1ตุลาคมของปีก่อนหน้านะครับและสิ้นสุดในวันที่30กันยายนของปีนั้นๆแปลว่าอะไรฟังแล้วอาจจะงงๆดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ เช่นงบประมาณแผ่นดินปี 2563งบประมาณแผ่นดินตอนนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ดีนักเรียนช่วยกันตอบได้ไหมครับ จะเริ่มตั้งแต่1ตุลาแน่นอนปี25อะไรดี25ก็ต้องถอยหลังไป1 step ใช่ไหม2562นะครับ
และสิ้นสุดนะครับใน 30 กันยาปี 63
แปลว่าตอนนี้ช่วงที่กำลังถ่ายทำเนี่ยนะครับเป็นประมาณช่วงเดือนเมษาแปลว่าเราอยู่ในปีงบประมาณปี 25เลยครับ63 อยู่เพราะ 63 ยังไม่สิ้นสุดจะไปสิ้นสุดตอนเดือนกันยาของปีนี้นะครับพอเข้าใจเนาะฉะนั้นเนี่ยปีงบประมาณมันจะเริ่มเร็วกว่าปีปฏิทินนะครับจะเริ่มเร็วกว่าปีปฏิทินเพราะอะไรล่ะเพราะมันต้องทำล่วงหน้าไงเวลาที่เราจะวางแผนการใช้เงินเราก็ต้องวางแผนล่วงหน้ามันจะได้สามารถวางแผนได้ทันท่วงทีนะครับถัดมาการจัดทำงบประมาณนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3แบบนะครับ3แบบเคยได้ยินอยู่แล้วแหละนะครับการทำงบประมาณมีแบบไหนบ้างอันแรกถ้ารัฐบาลมีรายได้เยอะกว่ารายจ่าย วางแผนแล้วว่าโอ้โหปีนี้ฉันเนี่ยรายได้เยอะแน่นอนและฉันรายจ่ายน้อยฉันแบบไม่ฟุ่มเฟือยนะครับรายได้เยอะรายจ่ายน้อยแบบนี้เราจะเรียกว่ามีเงินเหลือหรือเงินขาดรายได้เยอะรายจ่ายน้อยเงินเหลือใช่ไหมเงินเหลือแปลว่าเงินเราเกินนะครับเราจะเรียกว่างบประมาณเกินดุลนะครับเกินดุลนะครับถัดมามีเกินแล้วเนาะคราวนี้ถ้าเป็นรัฐบาลสายเปย์ เปย์หนักเลยรายได้มีสมมุติรายได้มี200ล้านสมมุตินะครับรายจ่ายที่วางไว้เนี่ย500ล้านแปลว่าเงินไม่พอใช่ไหมเงินขาดใช่ไหมครับก็จะเป็นงบประมาณแบบอะไรครับขาดดุล นะครับแต่บังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตนะครับรายได้กับรายจ่ายบังเอิญมาเท่ากันนะครับแบบนี้ก็เรียกว่างบประมาณ มีเกินดุลไปแล้วมีขาดดุลไปแล้วก็ต้องมีสมดุลนะครับสมดุลซึ่งอาจจะเกิดยากนิดหนึ่งนะครับอาจจะเกิดยากนิดหนึ่งเนาะอาจจะไม่ค่อยมีแหละนะครับแต่ตามทฤษฎีก็เรารู้จักไว้นะครับคำถามต่อมาก็คือประเทศไทยของเรานะครับไทยแลนด์แดนสมายของเรานะครับใช้งบประมาณแผ่นดินแบบใด จาก3แบบเมื่อกี้นะครับมีสมดุลเกินดุลขาดดุลสมดุลนี่ตัดทิ้งเลยใช่ไหมเอาเป็นว่าเกินดุลหรือขาดดุลดีครับ คำตอบก็คือ บางคนตอบมาครูได้ยินเสียงกระซิบมานะครับคำตอบก็คือมีคนทำ กราฟิกมาเหมือนกันนะครับบอกว่าในตลอด 10 ปีที่ผ่านมานะครับอันนี้ถึงแค่ปี 61 นะครับเราใช้งบประมาณแบบขาดดุลมาโดยตลอดนะครับก็แปลว่ารัฐบาลในช่วงปีหลังๆมาเนี่ยนะครับเป็นปีที่รัฐบาลนั้นค่อนข้างใช้จ่ายเยอะนะครับกว่าการมีรายได้นะครับเพราะว่าอะไรเนี่ยอาจจะต้องลองคิดดูอาจจะต้องไปลองไปถามรัฐบาลนะครูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอาจจะมีนโยบายเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะหรือนำเงินมาใช้พัฒนาสาธารณูปโภคอย่างอื่นนะครับก็เป็นได้นะครับเราก็ลองหาข้อมูลดูนะครับถัดมาขาดดุลมา10 ปีนะครับประเภทของนโยบายการคลังบ้างเราบอกว่าการเงินก็มีการแบ่งประเภทใช่ไหมเป็นอะไรนะ TikTok จำได้ไหมเอ่ยเป็น เข้มงวดกับผ่อนคลายจำที่แม่เข้มงวดแม่ผ่อนคลายได้นะครับแต่คราวนี้นะครับการคลังเปลี่ยนเป็นการคลังแบบหดตัวนะครับกับการคลังแบบขยายตัวนะครับหดตัวขยายตัวมีหดมีขยายนะครับคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่เปลี่ยนคำเท่านั้นเองนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามรัฐบาลใช้นโยบายการคลังแบบหดตัวหดนี่แปลว่าไงหดเหมือนเรารัดเข็มขัดเรารัดเข็มขัดแปลว่าเราจ่ายไหมเราไม่ใช้จ่ายนะครับก็จะใช้ในกรณีที่รัฐบาลต้องการเป็นยังไงไม่จ่ายเก็บอย่างเดียวเพื่อให้ เพิ่มรายได้นะครับเพิ่มรายได้และรายจ่ายก็ต้องเป็นไงครับลดรายจ่ายลงคือแบบไม่ช้อปปิ้งเก็บอย่างเดียวนะครับหยอดกระปุกอย่างเดียวนะครับตรงกันข้ามกับนโยบายการคลังแบบขยายตัวขยายนี่คือเป็นไง อยากได้ให้มีรายได้เป็นไงลดน้อยลงไม่สนแต่เราจะใช้จ่ายให้เยอะๆหน่อยนะครับเราต้องการเพิ่มรายจ่ายเป็นรัฐบาลสายเปย์สายช้อปปิ้งนะครับอ่ะให้ดูรูปง่ายๆก็จำรูปภาพนะครับเป็นเหมือนลูกโป่งเนาะหดได้ขยายได้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้แบบหดตัวก็คือมีเข็มขัดเนาะรัดเข็มขัดไว้นะครับไม่ค่อยใช้จ่ายเท่าไหร่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ใส่เข็มขัดก็พองตัวขยายตัวก็ใช้จ่ายเยอะนั่นเองนะครับถัดไปชวนคิดเหมือนเดิมนะครับเรียนกับครูครูก็จะพยายามมีอะไรมาให้เรียนชวนคิดนะครับจะได้ไม่ง่วงดูกันไปแล้วก็คิดกันไปด้วยนะครับถามว่าหากรัฐบาลนะครับใช้นโยบายการคลังแบบหดตัวนะหดตัวนะติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับจะส่งผลให้ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเป็นอย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอกค่อยๆคิดทีละ step ครับหดตัวแปลว่าอะไรครับหดตัวคือรัดเข็มขัดใช่ไหมรัดเข็มขัดแปลว่าใช้หรือเก็บมากกว่ากันหดตัว คำตอบคือเก็บนะครับไม่ใช้จ่ายแต่เก็บอย่างเดียวเก็บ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 แปลว่ามีเงินเท่าไหร่รัฐบาลดูดเข้ามาในรัฐบาลหมดเลยไม่ส่งเงินไม่ปล่อยเงินออกไปในระบบเลยแปลว่าถ้าใช้หดตัวนานๆอาจจะทำให้เป็นไงครับปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจก็อาจจะลดลงแบบนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นเนี่ยกระทรวงการคลังเองก็ต้องพิจารณาดีๆรัฐบาลเองต้องตัดสินใจดีๆว่าควรปล่อยเงินลงไปควรใช้จ่ายหรือควรเก็บนะครับเพราะทุกการตัดสินใจก็ย่อมมีทั้งข้อดีข้อเสียใช่ไหมครับมีผลกระทบที่ตามมาฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศนะก็จำเป็นที่ต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบนะครับถัดมาเหมือนกับนโยบายการเงินเลยนะครับก็คือนโยบายการคลังก็จะมีเครื่องมือเหมือนกันที่กระทรวงการคลังรัฐบาลเนี่ยจะใช้นะครับในการเพิ่มในการบริหารจัดการนะครับโดยนะครับเครื่องมือของนโยบายการคลังมี4อย่างนะครับเหมือนกับนโยบายการเงินเลยมีอะไรบ้างไปด้วยกันช้าๆครับอันที่1ครับเกี่ยวกับการจัดหารายได้ของรัฐบาล รายได้ครูขีดเส้นใต้คำว่ารายได้นะเพราะอะไรถึงขีดเส้นใต้เดี๋ยวมาดูนะครับอันที่2นะครับเกี่ยวข้องกับการก่อหนี้สาธารณะนี่คำใหม่โผล่มาอีกแล้วนะครับหนี้สาธารณะคืออะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันช้าๆครับถัดมาการบริหารเงินคงคลังก็เป็นตัวละครใหม่อีกแล้วนะครับบทนี้จะตัวละครใหม่เยอะนิดนึงนะครับเงินคงคลังหนี้สาธารณะและสุดท้ายก็คือการใช้จ่ายของรัฐบาลนะครับมี 1 2 3 และก็4นะครับจะเห็นว่าครูทำคนละ4ไปให้เนาะเพราะอะไรเพราะเขาจะมีการแบ่งกลุ่มครับมีการตั้งแก๊งกันนะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับขอปีกกานะครับเราจะเรียกรวมเบอร์1เบอร์2เบอร์3นี้ว่าเป็นรายรับครับผม รายรับนะครับและสุดท้ายเบอร์ 4 ของเราก็จะโดดเดี่ยวเดียวดายนิดนึงนะครับเราจะเรียกเขาว่ารายจ่ายนะครับฉะนั้นครูขีดเส้นใต้ไว้2อย่างเนาะรายได้ในข้อ1ย่อยนะครับกับรายรับที่เป็นตัวใหญ่นะครับแปลว่าต่อจากนี้นะถ้าเรียนเรื่องของการคลังนะครับรายได้กับรายรับเหมือนกันไหมคำตอบคือไม่เหมือนกันนะครับห้ามใช้สลับสับสนนะครับรายได้คือรายได้รายรับคือรายรับอันนี้เป็นศัพท์เทคนิคศัพท์เฉพาะนะครับถามว่ารายได้กับรายรับอะไรใหญ่กว่ากันคำตอบคือรายรับนะครับเพราะรายได้เป็นส่วนหนึ่งเป็นสับเซตของรายรับรายรับอาจจะเป็นรายได้และอย่างอื่นก็ได้นะครับพอเข้าใจเนาะอ่ะค่อยๆดูกันไปทีละเครื่องมือนะครับอันแรกก่อนนะครับการจัดหารายได้แน่นอนจากตอนต้นคาบใช่ไหมที่ครูถามไปว่าอ้าวรัฐบาลเอาเงินมาจากไหนนะครับเงินไม่ได้หล่นมาจากฟ้าใช่ไหมครับรายได้ของรัฐบาลก็ต้องมีการจัดหานะครับโดยรายได้มาจากหลายแหล่งมากๆนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างครับรายได้อันที่1ซึ่งถือเป็นรายได้ที่มีจำนวนมากที่สุดเลยนะครับรัฐบาลมีเงินมาใช้จ่ายจากส่วนนี้เยอะที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือรายได้จากภาษีอากรนะครับภาษีอากรเคยได้ยินเนาะภาษีคืออะไรครับเด็กม.ปลายรู้จักแล้วแหละภาษีก็คือเงินที่ประชาชนเนาะต้องส่งให้กับรัฐนะครับเพื่อรัฐบาลจะนำไปใช้ประโยชน์นะเพื่อสาธารณประโยชน์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จำเป็นต้องเสียภาษีหมดนะครับโดยภาษีก็จะแบ่งเป็น2แบบนะครับคือภาษีทางตรงนะครับกับภาษีทางไม่ตรงนะครับก็คือทางอ้อมนั่นเองนะครับโดยความหมายนะครับภาษีทางตรงคือภาษีที่ภาระภาษีเนี่ยตกแก่บุคคลที่กฎหมายกำหนดนะครับเช่นกฎหมายกำหนดว่าคนที่มีรายได้มีเงินเดือนต้องจ่ายภาษีเพราะฉะนั้นเวลาสิ้นปีปุ๊บคนที่มีเป็นมนุษย์เงินเดือนเขาก็ต้องไปจ่ายภาษีแบบนี้ครับอย่างเช่นครูเป็นข้าราชการอย่างเงี้ยครับมีเงินเดือนไหมมีพอสิ้นปีครูก็ต้องไปจ่ายภาษีเช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยภาระภาษีก็จะตกแก่คนคนนั้นโดยตรงนะครับโดยตรงแต่ภาษีทางอ้อมจะไม่เหมือนกันนะครับภาษีทางอ้อมคือกฎหมายเนี่ยจะกำหนดว่าภาระภาษีจะตกที่คนคนนั้นหรืออาจจะคนคนนั้นสามารถผลักภาระไปให้กับผู้อื่นได้นะครับแปลว่าเขาไม่ต้องเสียภาษีเองนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวดูตัวอย่างแล้วจะเข้าใจนะครับอ่ะตัวอย่างของภาษีทางตรงนะครับเช่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเช่นครูอย่างเงี้ยเป็นบุคคลธรรมดานะครับก็มีเงินเดือนก็ต้องเสียภาษีตอนสิ้นปีนะครับหรือพวกภาษีเงินได้นิติบุคคลเช่นพวกบริษัทห้างร้านอย่างเงี้ยครับเขาก็ต้องเสียภาษีในลักษณะของบริษัทเหมือนกันนะครับเนี่ยคือต้องไปเสียโดยตรงเลยต้องเดินไปจ่ายตังค์ให้กับหน่วยงานที่จัดเก็บภาษีโดยตรงนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับถ้าไม่จ่ายภาษีก็คือโดนปรับนะยิ่งจ่ายช้าก็โดนปรับนะครับถัดมาถ้าเป็นภาษีทางอ้อมบ้างนะครับเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับภาษีสรรพสามิตภาษีศุลกากรอันนี้ผลักภาระยังไงเอาจริงภาษีมูลค่าเพิ่มสมมุตินะ เวลาเราไปกินบุฟเฟ่ ที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับเวลาเรียนดูบิลใช่ไหมเขาบอก299แต่ถามว่าเราได้จ่าย299ไหมมันจะมีการบวกอะไรครับบวกภาษีมูลค่าเพิ่มเราเรียกกันสั้นๆว่าอะไรนะ VAT ใช่ไหมครับ 7% อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีแนวโน้มว่าจะขึ้นอีกใช่ไหมครับรวมถึงบางทีมี service charge อีกนะครับแปลว่าอะไรร้านบุฟเฟ่ถูกไหมครับเขามีกำไรจากการขายจริงๆเขาต้องเป็นคนจ่ายภาษีถูกไหมเพราะเขามีรายได้แต่เขาเป็นไงครับเขาผลักภาระมาให้ผู้บริโภคอย่างเราก็แปลว่าเราเป็นคนไปกินและเราก็ต้องจ่ายภาษีด้วยบางคนบอกอ้าวไม่แฟร์เลยก็เขาก็ไม่ได้ขอให้เราไปกินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับภาษีนะครับในลักษณะของภาษีทางอ้อมแบบนี้นะครับสรรพสามิตเอ่ยศุลกากรเอ่ยก็เป็นภาษีทางอ้อมเช่นเดียวกันนะครับอัตรานะครับภาษีที่เกี่ยวข้องนะครับกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเขาบอกว่าเวลาที่เราจะเก็บภาษีนะครับจำเป็นที่จะต้อง มีการจัดเก็บที่เท่าเทียมนะครับเขาบอกว่าจะไม่เก็บทุกคนเท่ากันใครที่รายได้น้อยแน่นอนต้องเสียภาษีเป็นยังไงครับน้อยนะครับใครที่รายได้เยอะก็ต้องเสียภาษีเยอะกว่าเป็นธรรมดาเขาจะเรียกว่าอัตราแบบก้าวหน้านะครับก็จะมีจัดเรทเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับใครที่รายได้ไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ต้องเสียภาษีก็มีนะครับหน่วยงานนะครับที่จัดเก็บภาษีนะครับมีอะไรบ้างก็จะเป็นลูกๆนะครับลูกสมุนของกระทรวงการคลังนะครับประกอบไปด้วยกรมต่างๆเช่นเคยได้ยินเนาะกรมสรรพากรนะครับกรมสรรพสามิตนะครับแล้วก็กรมศุลกากรนะครับเกี่ยวข้องยังไงล่ะเช่นกรมสรรพากรนี้จัดเก็บภาษี2อย่างช่วยกันเดาครับภาษี เงินได้นะครับทั้งบุคคลธรรมดาทั้งนิติบุคคลเลยนะครับแล้วก็ภาษีอะไรอีกภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT นั่นแหละนะครับเก็บภาษีแบบนี้เนาะกรมสรรพสามิตล่ะเก็บอะไรครับตามชื่อเขาเลยไม่ยากนะครับจัดเก็บภาษีสรรพสามิตนะครับโดยสรรพสามิตนี่จะเป็นพวกสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับหรืออาจจะเป็นสินค้าที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพหรือเป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อมนะครับพวกสุราเหล้าบุหรี่น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช้ก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากใช้ก็อาจจะต้องจ่ายแพงนิดนึงโดยการบวกภาษีไปนั่นเคยเห็นบนฉลากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนฝาก็จะมีคล้ายๆสติกเกอร์นะครับเป็นรูปนกวายุพักนี่เป็นสัญลักษณ์ของกระทรวงการคลังกรมสรรพสามิตนะครับสุดท้ายครับกรมศุลกากรก็จะจัดเก็บภาษีอะไรครับภาษีก็ศุลกากรนั่นแหละนะครับเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกนะครับเช่นเวลาเราไปเมืองนอกใช่ไหมบางทีไปซื้อของเมืองนอกมาอย่างเงี้ยถูกกว่าช็อปในเมืองไทยเพราะช็อปในเมืองไทยเนี่ยเขาบวกอะไรเข้าไปครับเขาบวกภาษีศุลกากรเพราะถือเป็นของเมืองนอกอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับถัดมานะครับการจัดหารายได้เมื่อกี้บอกว่ามากที่สุดคือภาษีใช่ไหมนอกจากนี้นะครับรัฐบาลยังมีรายได้อื่นๆนะครับเช่นนะครับรายได้จากการขายสิ่งของและบริการนะครับเช่นขายหนังสือราชการอย่างเงี้ยเวลาเราไปติดต่อพวกสำนักงานหรือศูนย์ราชการต่างๆนะครับค่าเช่าอสังหาอย่างเงี้ยบางคนเช่าที่รัฐบาลเช่าขายแผงขายของอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เกี่ยวข้องกับตรงนี้เนาะหรืออาจจะมีรายได้จากรัฐพาณิชย์นะครับรัฐพาณิชย์คือผลกำไรจากธุรกิจที่รัฐบาลเป็นเจ้าของพวกรัฐวิสาหกิจก็เกี่ยวนะครับเช่น การไฟฟ้าการประปาอย่างเงี้ยเงินที่เราจ่ายค่าไฟไปก็เข้ารัฐไปส่วนหนึ่งนะครับเข้ารัฐไปส่วนหนึ่งและนอกจากนี้ก็ยังมีรายได้อื่นๆนะครับเช่นพวกค่าปรับใช่ไหมเวลาเราทำผิดกฎหมายบางอย่างเสียค่าปรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเงินส่วนนี้ก็จะเข้าไปเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของรัฐบาลเช่นเดียวกันนะครับอ่ะให้ดูนะครับนี่เป็นประมาณการรายได้เนาะของปีงบประมาณ 6263 นะครับจะเห็นว่าแต่ละกรมก็จะมีนะครับประมาณการรายได้ที่แตกต่างกันไปนะครับกรมสรรพากรนี้จะเยอะสุดเลยนะครับก็อาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่ปีงบประมาณด้วยนะครับนี่ก็เป็นตัวเลขนะครับตัวอย่างนะครับถัดมานะครับรายรับอันที่1คือรายได้จบแล้วนะถัดมาคือการก่อหนี้สาธารณะนะครับ เป็นคำใหม่นะหนี้สาธารณะคืออะไรเราบอกว่าหนี้สาธารณะคือการกู้ยืมเงินของรัฐบาลบางทีรัฐบาลบอกแล้วไงเราเนี่ยหวังว่าเราจะใช้จ่ายเยอะกว่ารายได้เพราะฉะนั้นเงินไม่พอเงินไม่พอทำไงล่ะครับก็จำเป็นต้องกู้นะครับเป็นกู้จากไหนล่ะการกู้มานั่นแหละเราเรียกว่าเกิดหนี้สาธารณะเป็นหนี้ของรัฐบาลเป็นหนี้ของประเทศนะครับโดยกู้มาทำไมกู้มาใช้ชดเชยนะครับในกรณีที่รัฐบาลนั้นใช้งบประมาณแบบอะไรครับ อะไรดุลดีเงินไม่พอคืออะไรดุลขาดดุลนั่นเองนะครับโดยแหล่งเงินกู้ก็มีหลายแหล่งนะครับอาจจะเป็นเงินกู้แหล่งเงินกู้ภายในประเทศนะครับหรือแหล่งเงินกู้จากต่างประเทศก็ได้นะครับในประเทศก็สามารถกู้แบงก์ชาตินะครับกู้ธนาคารออมสินใช่ไหมระดมเงินออมนะครับกู้แบงก์พาณิชย์ต่างๆหรือขายพันธบัตรครับที่แล้วนะครับเราเรียนกันไปเรื่องพันธบัตรกู้จากประชาชนในรูปของพันธบัตรก็ได้นะครับส่วนต่างประเทศนะครับอาจจะไปกู้ธนาคารโลกนะครับเราเรียก IBRD นะครับหรือกู้ IMF เคยได้ยินไหมเป็นหน่วยงานนะครับที่เป็นกองทุนเงินระหว่างประเทศก็กู้ได้นะครับรัฐบาลอาจจะต้องตัดสินใจว่าจะกู้ตรงไหนดีกว่ากันกู้ตรงไหนแล้วคุ้มค่ากว่ากันนะครับถัดมานะครับนี่ก็เป็นหนี้สาธารณะนะครับตั้งแต่ปี 60 ถึง 63 นะครับก็จะมีหนี้รวมทั้งหมดจะเห็นว่าแต่ละปีก็จะมีหนี้ที่แตกต่างกันไปเนาะแต่เรามีหนี้สาธารณะทุกปีเพราะอย่างที่บอก10 ปีให้หลังมานี้เราเป็นนโยบายเราเป็นงบประมาณแผ่นดินแบบขาดดุลนะครับฉะนั้นเราก็จะกู้หนี้ตลอดนะครับถัดมาครับรายรับสุดท้ายนะครับรายรับอันที่3คือการบริหารเงินคงคลังนะครับเงินคงคลังคืออะไรนักเรียนนึกภาพเราเวลาเก็บเงินต้องมีกระปุกออมสินนะครับรัฐบาลเองก็มีกระปุกออมสินนะครับแต่เราจะเรียกกระปุกนั้นว่าเงินคงคลังนะครับจะเป็นเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายนะครับเวลาที่อ๋อจ่ายไปแล้วอ๋อเหลือดีกว่าเอาไปเก็บไว้ไหนล่ะเขาก็จะไปเก็บไว้ที่แบงก์ชาติบ้างแหละเก็บไว้ที่ธนาคารพาณิชย์บ้างแหละแล้วแต่นะครับเก็บเสมือนว่าเป็นเงินออมของประเทศนะครับถามว่าเอามาใช้ได้ไหมได้ถ้าสมมุติเงินไม่พอก็แคะกระปุกมาใช้ได้เหมือนกันแล้วแต่นะครับถ้าเงินไม่พอทำได้2อย่าง1ไปกู้2นำเงินคงคลังออกมาใช้นะครับสุดท้ายแล้วถ้างบประมาณเกินดุลโอ้โหปีนี้เงินเกินดุลเงินเหลือแน่นอนหยอดกระปุกเพิ่มเงินคงคลังเป็นไงครับเพิ่มขึ้นนะครับปีไหนก็ตามงบประมาณขาดดุลโอ้โหเงินไม่พอกู้กันแล้วอะไรก็แล้วสุดท้ายเงินไม่พอก็ต้องดึงเงินคงคลังออกมาใช้ก็จะทำให้เงินคงคลังเป็นไงครับลดลงนะครับลดลงเนาะอ่ะแนวโน้มเงินคงคลังของเรานะครับก็จะเห็นว่าก็ จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละปีเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลเนาะว่าจะดึงเงินคงคลังออกมาใช้มากหรือน้อยนะครับบางปีอาจจะดึงมาใช้มากบางปีเน้นการกู้เอาแล้วก็ไม่ยืมนะครับขึ้นอยู่กับประมาณการรายได้แล้วก็รายจ่ายที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะสรุปนะครับสรุปก็คือรายรับของรัฐบาลนะจะประกอบไปด้วยกี่ส่วนนะครับเมื่อกี้ที่เรียนไป3ส่วนเนาะมีรายได้มีหนี้สาธารณะนะครับหรือเงินกู้และก็มีเงินคงคลังนะครับสุดท้ายแล้วรายรับกับรายได้ไม่เหมือนกันอย่างที่เราบอกใช่ไหมเวลาที่เทียบนะครับเขาบอกว่าเอาอะไรเทียบกับรายจ่ายนะรายรับหรือรายได้เอารายได้นะครับเทียบกับรายจ่ายและจะออกมาเป็นงบประมาณแผ่นดินที่บอกว่าเกินดุลสมดุลขาดดุลนะครับฉะนั้นห้ามสับสนนะเอารายได้เทียบกับรายจ่ายนะครับไม่ได้เอารายรับเทียบกับรายจ่ายนะถ้ารายได้มีพอไม่ต้องกู้ถ้ารายได้มีไม่พอก็ไปกู้หรือเอาเงินคงคลังออกมาใช้พอเข้าใจนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วเครื่องมือสุดท้ายอันที่4นะครับก็คือการใช้จ่ายของรัฐบาลนั่นเองนะครับโดยการใช้จ่ายนี้ง่ายละนะครับก็จะแบ่งเป็นการใช้จ่ายเงินงบประมาณนะครับก็คือการใช้จ่ายเงินที่ได้รับการอนุมัติจากรัฐสภานะครับเวลาเขาประชุมสภากันใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าเอาเงินไปใช้อะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเซ็นอนุมัติกันนะครับก็จะสามารถเอาเงินไปใช้ตรงนั้นได้เช่นการจัดการศึกษาสร้างสาธารณูปโภคสร้างถนนสร้างสะพานนะครับพวกนี้ก็คือรายจ่ายนะครับกราฟอีกอันนึงครับเราเรียกว่าเป็นรายจ่ายเงินนอกงบประมาณนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นเงินที่ส่วนราชการนะครับได้รับและมีกฎหมายอนุญาตให้ใช้นะครับเช่นบางโรงเรียนอาจจะมีรายได้เนาะของสถานศึกษาก็สามารถเอาไปใช้จ่ายได้ในส่วนนั้นนะครับการใช้จ่ายในส่วนที่ไม่ได้มีการอนุมัติมาจากรัฐสภาอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเงินนอกงบประมาณนะครับก็จะมี2แบบของรายได้เนาะ สรุปนะครับสุดท้ายแล้ววันนี้เราได้เรียนรู้กันไปเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายการคลังเนาะซึ่งคล้ายคลึงนะครับกับนโยบายการเงินเลยนะครับเรามาช่วยกันสรุปก่อนจะลากันไปนะครับความหมายครับความหมายของนโยบายการคลังคือนโยบายที่ใครใช้นะรัฐบาลนะครับแล้วก็กระทรวงการคลังใช้เพื่อบริหารจัดการรายรับแล้วก็รายจ่ายนั่นเองนะครับโดยมีประเภทเหมือนกันเหมือนกับนโยบายการเงินเลยนะครับแต่เปลี่ยนคำเนาะเป็นแบบหดตัวกับขยายตัวนะครับถ้าหดนึกถึงลูกโป่งหดลูกโป่งโดนรัดเข็มขัดรัดเข็มขัดแปลว่าใช้หรือเก็บมากกว่ากันคำตอบคือเก็บถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยถ้าหดตัวคือเพิ่มรายได้และก็ลดรายจ่ายนะครับแต่ถ้าขยายตัวตรงกันข้ามครับลดรายได้แล้วก็เพิ่มรายจ่ายนะครับสุดท้ายจริงๆนะครับเครื่องมือของนโยบายการคลังประกอบไปด้วยกี่อย่างครับ4อย่างนะครับ4อย่างอันที่1คือการจัดหารายได้นะครับอันที่2คือ รายได้ไม่พอไป กู้หรือไปก่อหนี้สาธารณะนะครับถัดมาถ้ากู้แล้วไม่พออีกแคะกระปุกครับแคะกระปุกเราเรียกว่าเงินคงคลังนะครับการบริหารเงินคงคลังและสุดท้ายก็คือการใช้จ่ายของรัฐบาลนะครับโดยเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับเราจะปีกาเรียกรวมกันว่าเป็นรายรับนะครับรายรับและสุดท้ายเครื่องมืออันที่4ก็จะเป็นรายจ่ายเนาะสุดท้ายแล้วรายรับกับรายจ่ายเหมือนกันไหมเอ่ยไม่เหมือนกันนะครับรายรับใหญ่กว่ารายได้นะครับรายได้เป็นส่วนหนึ่งของรายรับนะครับโอเคก็น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับนักเรียนก็ลองไปทบทวนดูนะครับอาจจะมีรายละเอียดซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ก็น่าจะสามารถทำความเข้าใจได้นะครับวันนี้ก็จะต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในสังคมศึกษาม.5 ตอนหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน